ป้าว่าซั่น
สวัสดีจ้าพี่น้องสู่ผู้สู่คน <laughs> สวัสดี วันนี้อยู่ทงหน้าเด้อทุกคน สวัสดีครับ พี่น้อง ลูกเคอร์ฟิวเด้อจ้า เป็นโกลเด้นดำทุกคน ตอนนี้ก็ยามมื้อแลงพี่น้องอ่าเมื่อกี้เพิ่นมาเบิงเพิ่นมาเบิงควายหัวกะสิเมื่อทุกคนเพอเพิ่นอ่าสิมาซื้อควายเพิ่นก็เลยมาเบิงควายเนาะจ้ะเนาะตอนนี้เป้ก็อยู่กับพ่อกับแม่กับอ่าควายกับอันผู้บ่าวดอนข้างหลังแล้วก็
โอ้ดมกันแล้วคือฮอดกันดมกัน
ท้องกวาว นั่นน่ะนั่นน่ะแล้วกับนินมานี่เด้อทุกคน
ดมกันละ
เพิ่นมาแต่ขอนแก่นมาเบิงควายเนาะปูเป้กับหัวก็เมื่อคืนนี่กลับมาอ่าแต่กรุงเทพฮอดบ้าน ตอนประมาณตีสามเด้อทุกคนก็มาบ้านทุกคน พ่อ พ่อ พ่อใหญ่พ่อใหญ่หยัดกำลังเฮ็ดอีหยังอยู่ เพิ่นถาม
เชือกควายต่อเชือกควาย
ต่อเสือกควายอยู่เด้อทุกคนในแม่ใหญ่ฝ่าย มื้อนี้ได้หยังกินแลงแม่
จักพ่อเฮ็ดหยังสู่กินบ่มีแฮงเฮ็ดดอก
มื้อนี้ยังมื้อนี้ยังบ่รู้แนวกินเด้อ
ประหยัดเฮ็ด
พี่น้อง บ่มื้อนี้ไปซื้ออัน เลขบ่ถูกแต่ว่าซื้อกุ้งเผามากินแล้วเพราะว่ามื้อนี้จะเฮ็ดงานพี่น้อง ก็เลยแบบให้ทีมงานซื้อ มาให้ อืม อยู่กับหมาหน่อยเนาะ
สนใจบ่ โกลเด้นน่ะ
<laughs> โกลเด้นดำ
ลูกผสม ลูกผสม
โกลเด้นดำ อืมอืม ขั้นเขียวมันเด้อทุกคน ลาบบ่ รู้แล้วว่าสิเฮ็ดเมนูหยัง <laughs> เอาไปกินนมแม่ระวังเด้อรถมาเหยียบเด้ เด้อทุกคนอยู่กับพ่อ
เนี่ยคือผูกมันสั่นแท้
พี่น้องเบิ่งไก่ ผู้ใดอยากได้ไก่พี่น้องมาอ่าซื้อเอาอยู่บ้านโลดเด้อจ้า บรรยากาศเมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งแต่ว่าน้องปูเป้บ่ถืกฝนเลยทุกคนเพราะว่าอ่าขี่รถมาบ่มีฝนตกแต่ว่า ฝนตกอยู่บ้านแห้งอีแม่บอกว่าฝนตกอยู่บ้านแห้ง มื้อนี้ก็บรรยากาศชิลๆกับหน้า กับหน้าสดๆเด้อทุกคนบ่ได้บ่ได้ทาแป้งเด้อจ้า ปกติก็สิให้พี่น้องซินไปโลดว่า หน้าสดขี้หายปานใด เดี๋ยวสิพาว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งไถนาอยู่หลังบ้านพี่น้องกำลังไถนาสิเฮ็ดนา เบิ่งบรรยากาศเย็นไปแล้วเด้อทุกคน